สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้นะครับพ้อกับผมบ่าวบงนะครับพ่อพี่พ่อน้องนะครับมื้อนี้มาว่ากันด้วยเรื่องกล้วยๆครับนี่ครับ เป็นกล้วยม่วงครับบ่แม่นรายการกินนะครับ แต่ว่าสิมาชิมให้เบิ่งว่ากล้วยม่วงนี้รสชาติเป็นจั่งใดนะครับมื้อนี้ก็มีเฮ็ดคลิปกินกล้วยม่วงมื้อนี้มากับลูกสาวนะครับสิลองชิมเบิ่งรสชาติเบิ่งนะครับสำหรับกล้วยม่วงนะครับ ที่ผมปลูกเขาเอิ้นว่ากล้วยนากนะครับ กล้วยนากนี้สิเป็นหน่วยสีม่วงนะครับก็ถ้าเริ่มแก่นี่เป็นสีม่วงสิออกม่วงๆเขียวๆนะครับสิออกม่วงๆเขียวๆตัวนี้ก็คือเริ่มแก่เนาะเริ่มแก่ก็สิออกม่วงๆเขียวๆแต่พอสุกปุ๊บสิออกนี่ครับ ออกสีชมพูออกสีเอิ้นอะไรล่ะแดงๆเนาะแดงๆส้มๆเนาะ
แม่น
ก็มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาลองชิมเบิ่งนะครับรีวิวกล้วยนะครับกล้วยนากเพราะว่าเราเพิ่งปลูกนะครับปลูกเทื่อแรกก็เลยอยากรู้รสชาตินะครับก็บ่ทันเคยกินคือกันนะครับ มาลองเบิ่งนะครับกล้วยนากเอาตัวที่มันสุกแล้วเนาะครับเนาะตัวมันที่มันสุกแล้วก็จะเป็นนี่ครับสองหน่วยนี้สองหน่วยนี้สุกมาชิมเบิ่งนะครับตัวนี้ก็สิมีดิบแหน่สุกแหน่นะครับบ่ทันสุกดีปานใดตัวนี้ก็สิเป็นกล้วยดิบเอามาโชว์ให้เบิ่งนะครับนี่ก็เริ่มสุกแล้วนะครับข้างล่างนี่ก็สุกเต็มหวีแล้วครับก็สิลองแกะเบิ่งนะครับแกะยากบ่คือสิบ่ทันสุกดีปานใดเป็นสีหยังข้างในเหลืองงามคักครับพี่น้องข้างในเป็นสีเหลืองใครเห็นบ่ให้กล้องเบิ่งชัดๆซูมเห็นบ่ครับนี่แต่ว่าที่สุกเต็มที่บ่เอามาลองชิมเบิ่งนะครับแกะยากบ่
บ่
<laughs> กล้วยมีชีวิตครับกล้วยยังมีชีวิตอยู่นะครับโอ้ยเหลืองงามคักเลยพี่น้องข้างในนี่เหลืองนี่ครับเห็นบ่ คือสิบ่ทันสุกดีปานใดเนาะ บ่สุกดีปานใด ปึ๊บ ปาดโธ่ เอาหน่อยไว้ เอา วางกันนะครับ เดี๋ยวสิมารีวิวเบิ่ง มากินเบิ่ง เอา ชิมเบิ่ง ก็หอมคือกล้วยปกติเฮาครับ เป็นไง รสชาติ
หวาน
หวานอยู่ แต่มันสิฝาดหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ทันสุกแฮงปานใด อยากเอามาลองชิมเบิ่ง ออกเปรี้ยวๆ วะ
แม่น เปรี้ยว
คือมันหวานบ่ค่อยแฮง บ่แม่นมันหวานบ่ค่อยแฮง มันสุกบ่ทันแฮงปานใด แต่ข้างในเหลืองพี่น้อง ที่มันออกฝาดๆ นี่คือมันบ่ทันสุกดีปานใดเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง มันมีหวีอยู่ หวีหนึ่ง มันคือสิสุกแฮง เดี๋ยวจะมาชิมให้พี่น้องเบิ่ง คำหนึ่ง นี่ครับ ถ้าสุกแฮง ครับ มันจะออกม่วงๆ แดงๆ แดงอมม่วง หรือว่าม่วงอมแดง ภายนอกบ่มีกลิ่นครับ คือกล้วยธรรมดานี่ล่ะ อ่ะ ลองเบิ่ง อึบ อึบ เอาออกครึ่งหนึ่ง ป๊าดโธ่ นี่พี่น้อง ข้างใน ชิมเบิ่ง ตัวสุกแห้งๆ ตัวสุกแห้งๆ นี่บ่ฝาด คือกล้วยหอม คือกล้วยหอม แต่ว่าบ่หอมคือกล้วยหอม สิบ่ค่อยมีกลิ่นปานใด แต่ว่ารสชาตินี่คือกล้วยหอมครับ แต่สิออกติดเปรี้ยวนิดๆ ครับ แต่ก็หวานคือกัน สุกคักๆ นี่ก็หวาน ชิมเบิ่ง <laughs> ตัวนี้เริ่มสิสุกแฮงครับ เริ่มสิสุกแฮง ตัวนี้ก็สุก เดี๋ยวพอมันสุกแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปแจกพี่น้องแถวๆนี้ครับ แจกให้พี่ให้น้องชิมเบิ่ง ให้ได้กินเบิ่งนะครับ เพราะว่ากล้วยม่วงกล้วยนากนี่ ก็แถวนี้บ่มีผู้ใดปลูกนะครับ ผมเพิ่งเอาพันธุ์มาปลูกแต่แรก ก็เลยอยากให้พี่น้องชิมเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาชิมเบิ่งนะครับ มาชิมรสชาติกล้วยนากนะครับ กล้วยม่วง ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ จะได้กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้ คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ